ความก้าวหน้าทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขของประเทศไทยดีขึ้นเป็นตามลำดับนะคะ จนทำให้ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ค่ะ คือมีประชากรถึงเกือบ สิบสอง ล้านคน จากประชากรทั้งหมดของประเทศไทยค่ะ ทำให้การตลาดสังคมท่องเที่ยวของผู้สูงอายุเงินสะพัดถึง สองแสนล้านบาทเลยค่ะด้วยเหตุผลนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจึงถือว่ากลุ่มสังคมของผู้สูงอายุจะเป็นกลุ่มที่เลือกซื้อและใช้บริการทางด้านการท่องเที่ยวเป็นกลุ่มแรกๆของเราเลยค่ะ นักท่องเที่ยวกลุ่มผู้สูงอายุจะมีพฤติกรรมและลักษณะการท่องเที่ยวที่แตกต่างจากกลุ่มอื่นๆดังนี้นะคะ หนึ่ง เน้นการท่องเที่ยวและการบริการที่มีคุณภาพดีค่ะ อย่างเช่นเราจะต้องตอบคำถามหลายๆคำถามที่นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ต้องการ เราต้องคัดเลือกบุคลากรที่มีความเอาใจใส่ แล้วก็ใจเย็น พร้อมที่จะรับฟังคำถามต่างๆของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ และเราต้องพิถีพิถันในการเลือกสถานที่ท่องเที่ยว ร้านอาหาร และแหล่งท่องเที่ยวให้กับกลุ่มนี้เป็นต้นค่ะ สอง คำนึงถึงความคุ้มค่าในการใช้บริการ นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีเวลาแล้วก็พิถีพิถันในการเลือกสรรการบริการนะคะ อย่างเช่นห้องพักของโรงแรมก็จะเลือก ในราคาที่เหมือนๆกัน สองสาม แห่งก่อน ก่อนที่จะพิจารณาว่าถ้าจ่ายเงินไปในราคาที่เท่ากันแล้ว ห้องไหนที่จะได้การบริการที่คุ้มค่ากว่าค่ะ สาม ต้องการความมั่นใจในด้านความปลอดภัยค่ะ อย่างเช่นรถที่เลือกใช้สถานที่ท่องเที่ยวที่เลือกให้ไป จะต้องไม่ลื่นไม่ขรุขระ แล้วก็ไม่เปลี่ยวไม่ห่างไกลความเจริญเกินไปนะคะ สี่ ต้องการความมั่นใจในการบริการและสุขภาพที่ดี ตัวอย่างเช่นนะคะ ว่าถ้าเผื่อว่ารับปากกับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้แล้ว แล้วเราต้องทำตามที่เรารับปากเขาไป นี่คือการบริการอย่างหนึ่งที่ตรงต่อเวลา เพราะนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้จำเป็นที่จะต้องรับประทานยาให้ตรงต่อเวลาค่ะ ดังนั้นการที่เราจะบริการอะไร นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้จึงจำเป็นที่จะต้องมีความ ละเอียดรอบคอบในการให้บริการค่ะ ห้า ต้องจัดกิจกรรมที่เหมาะสมกับสุขภาพและวัยนะคะ อย่างเช่นพาไปเที่ยววัดค่ะ แล้วก็พาไปทำกิจกรรมต่างๆ ที่ไม่ก่อเกิดอันตรายต่อร่างกาย หรือกิจกรรมที่ก่อให้เกิดสมาธิ อย่างเช่น การทำตุงของบ้านเรานะคะ ก็มีหลากหลายรูปแบบที่จะทำให้ก่อเกิดสมาธิ แล้วก็สนุก แล้วก็มีความภาคภูมิใจกับการที่ได้ทำตุงให้สำเร็จได้ด้วยตนเองอีกด้วยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าแหล่งท่องเที่ยวที่เหมาะสมกับลูกค้ากลุ่มสูงวัย คือแหล่งท่องเที่ยวประเภทใดบ้าง สถานที่ท่องเที่ยวหรือแหล่งท่องเที่ยวนั้นจะต้องมีการเข้าถึงสะดวกนะคะ อย่างเช่นรถขับไปถึงหรือพอไปถึงแล้วมีวีลแชร์ให้ไปถึงในสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆ หรือเดินทางสะดวกทางไม่ขรุขระมีทางลาดที่เหมาะกับการเดินได้อย่างสะดวกได้ด้วยค่ะ ไม่ควรอยู่ห่างจากตัวเมืองเกินไปนักนะคะ เผื่อว่าลูกค้ามีความจำเป็นจะต้องใช้โรงพยาบาลอย่างกระทันหัน การเลือกใช้โรงพยาบาลที่มีคุณภาพก็จะอยู่ภายในตัวเมือง นี่จึงเป็นเหตุที่เลือกแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองนักค่ะ จัดสิ่งอำนวยความสะดวกได้อย่างเหมาะสมนะคะ อย่างเช่นมีราวบันไดให้จับ หรือมีห้องน้ำชักโครกเอาไว้ใช้ให้บริการค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งกับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ค่ะ มีสิ่งบริการรองรับการท่องเที่ยวในบริเวณใกล้เคียง อย่างเช่นจะทานอาหาร จะหาเครื่องดื่ม หรือจะซื้อของที่ระลึกเป็นต้นนะคะ ก็ควรที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆกัน เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเดินทางไปไกลนัก แล้วก็มีความสุขกับการท่องเที่ยวในสถานที่นั้นๆค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณค่านะคะ อย่างเช่นพาไปวัดไปดูงานศิลปะ ไปดูรอยเท้าไดโนเสาร์ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่า แล้วก็ทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจค่ะ ได้ชื่นชมกับความสวยงามของธรรมชาติ เช่นพาไปดูทะเลหมอกตอนเช้าที่ผาชมตะวันของเรานะคะ หรือไปดูต้นไม้ใหญ่ๆค่ะ ไปโอบกอดต้นไม้ให้ลูกค้าได้รับพลังจากธรรมชาติเป็นต้น ได้เรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น อย่างเช่นหลุมหลบภัยของเราเนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไรในสมัยไหนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือศิลปะต่างๆที่เกิดขึ้นในบริเวณใกล้เคียง มีเป็นศิลปะแบบไหนบ้าง ถ้าเราเล่าให้นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ฟัง เขาก็จะประทับใจและก็เอาไปบอกต่อค่ะ ส่วนทางกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬาได้จัดรูปแบบการท่องเที่ยวของกลุ่มผู้สูงอายุเอาไว้ดังนี้นะคะ หนึ่ง การส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ เช่นการหาภัตตาคารดีๆ หรือหาที่พักดีๆ ให้กับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เป็นต้นค่ะ สอง การส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อการผ่อนคลายและความมั่นคงทางจิตใจ อย่างเช่นพาไปร้อยลูกปัด พาไปทำตุง แล้วก็พาไปปั้นดินน้ำมันญี่ปุ่นทำดอกไม้ เหมือนอย่างที่ในชุมชนของเรามีไว้บริการนักท่องเที่ยวค่ะ สาม การท่องเที่ยวที่ปรับบุคลิกภาพให้ดูกระปรี้กระเป๋าเหมาะสมกับวัย อย่างเช่นการแต่งหน้าหรือการแต่งกายสำหรับการท่องเที่ยวที่ทำให้ดูแล้วรู้สึกสนุกสนาน แล้วก็เหมาะสมกับวัย ทำให้นักท่องเที่ยวมีความสุขแล้วก็รู้สึกสดชื่นค่ะ สี่ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและนันทนาการก็มีหลากหลายอย่างนะคะ อย่างเช่นการนำเสนอกิจกรรมเชิงสุขภาพ พาไปตรวจสุขภาพ การรักษาฟื้นฟูสุขภาพหลังการผ่าตัด การฝึกนวดตนเองเพื่อการผ่อนคลาย กิจกรรมกีฬาต่างๆ อย่างเช่นการเล่นกอล์ฟเป็นต้นค่ะ สรุปรวมได้นะคะว่านักท่องเที่ยวกลุ่มผู้สูงอายุจะมีพฤติกรรมการเลือกซื้อการท่องเที่ยวที่ไม่เหมือนกลุ่มอื่นๆ ดังนี้นะคะ เน้นการท่องเที่ยวและบริการที่มีคุณภาพดีคุ้มค่า เน้นการซื้อด้วยเหตุผลไม่ใช่อารมณ์ ให้ความสำคัญกับความพึงพอใจเป็นหลัก พักนานใช้จ่ายสูง มีความสามารถในการซื้อบริการในราคาสูง เนื่องจากมีเงินเก็บจึงมีศักยภาพสูงในการบริโภค ขณะเดียวกันก็คำนึงถึงความมั่นใจด้านความปลอดภัย ความมั่นใจด้านบริการ ใส่ใจดูแลสุขภาพที่ดี เลือกกิจกรรมเหมาะสมกับวัยและสุขภาพของเขานะคะ ตัวอย่างเช่นเข้าพักในโรงแรมห้าดาว เพื่อได้รับความสะดวกสบาย และการบริการที่ดีจากสถานประกอบการ นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ไม่กังวลต่อค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เนื่องจากเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิต จึงมีความละเอียดรอบคอบในการเลือกซื้อสินค้าและบริการต่างๆมาก และเนื่องจากผู้สูงอายุมักมีข้อจำกัดในการเดินทางมากกว่าวัยหนุ่มสาว ดังนั้นการเตรียมความพร้อมในการรองรับตลาดกลุ่มนี้ จึงต้องมีการศึกษาในรายละเอียดค่อนข้างมาก และควรมีการเตรียมการที่ดี ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ในการเลือกซื้อการท่องเที่ยว หนึ่ง ปัจจัยส่วนบุคคล สอง ปัจจัยในเรื่องของรายได้ สาม ปัจจัยด้านสุขภาพร่างกาย สี่ ปัจจัยด้านเพื่อนร่วมทางและเพศของผู้เดินทางร่วมกัน ห้า ปัจจัยด้านความปลอดภัย ส่วนจุดเด่นของประเทศไทยเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในกลุ่มนี้นะคะ ก็จะคือมัคคุเทศก์ค่ะ เพราะว่ามัคคุเทศก์ก็จะเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการดูแลนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ รวมจนถึงการเล่าเรื่องต่างๆ ให้เกิดความประทับใจในประวัติศาสตร์ และที่สำคัญก็คอยดูแลเอาอกเอาใจนักท่องเที่ยวกลุ่มสูงวัย สร้างความประทับใจและที่สำคัญก็จะทำให้นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้กลับมาใช้บริการซ้ำๆอีกรอบด้วยค่ะ